สวัสดีครับหมอวี Healthy ครับ ถ้าใครได้ตามข่าวตั้งแต่ปีที่แล้วประมาณมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ้าหญิงเคทได้ออกแถลงข่าวว่าพระองค์ท่านเนี่ยป่วยเป็นมะเร็ง แต่ว่าไม่ได้ลงรายละเอียดว่าป่วยเป็นมะเร็งชนิดไหน อย่างไรก็ตามเนี่ยจากการคาดเดาของสำนักข่าวหลายที่สงสัยว่าพระองค์ท่านเนี่ยอาจจะเป็นมะเร็งมดลูก หรือว่ามะเร็งรังไข่ การรักษาก็มีตั้งแต่การผ่าตัดช่องท้องการให้เคมีบำบัดครับเพิ่งจบคอร์สไปเนี่ยเมื่อกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานี่เอง แล้วก็เพิ่งมีการแถลงข่าวเมื่อวันอังคารที่ สิบสี่ มกราคม มะเร็งของพระองค์ท่านเนี่ยเข้าสู่ระยะสงบแล้ว ที่ภาษาทางการแพทย์เราจะเรียกว่า remission ครับ เรียกว่าระยะโรคสงบ โดยคำนี้ครับแสดงถึงการว่าไม่มีหลักฐานใดๆของมะเร็งเนี่ยปรากฏจากการตรวจร่างกาย การตรวจเลือด หรือการตรวจเข้าพิเศษต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นการทำ ซี ที เอ็ม อาร์ ไอ หมายความว่ามะเร็งลดลงหรือว่าหยุดเจริญเติบโตไปแล้ว แต่ไม่ได้หมายความว่าจะหายไปตลอด เพราะเนื่องจากไม่มีใครบอกได้ครับว่ายังมีเซลล์มะเร็งเนี่ยหลงเหลืออยู่ในร่างกายคนไข้หรือมะเร็งเนี่ยอาจจะกลับมาได้อีกเสมอครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องติดตามคนไข้เป็นระยะ เดี๋ยวผมขอสรุปข้อความที่พระองค์ท่านทรงโพสต์ไว้ครับ เขียนไว้ว่ารู้สึกโล่งใจมากๆที่ตอนนี้หายจากมะเร็งแล้ว และพระองค์ยังคงมุ่งมั่นเกี่ยวกับการฟื้นตัว แล้วก็ทิ้งข้อความไว้นะครับว่าทุกคนที่เคยได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งจะทราบดีอยู่แล้วว่าต้องใช้เวลาในการปรับตัวให้เข้ากับวิถีชีวิตใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกิน การนอน การพักผ่อน อย่างไรก็ตามเนี่ยพระองค์ท่านเนี่ยทรงตั้งตารอที่จะพบกับปีนี้ครับ ปีใหม่ที่สดใส แล้วก็สุดท้ายเนี่ยยังทิ้งข้อความไว้ครับว่ายังมีอะไรอีกมากมายให้ตั้งตารอ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนมาตลอดครับ แล้วก็ก่อนอื่นผมขอส่งกำลังใจไปให้กับใครที่ป่วยเป็นมะเร็ง หรือมีคนในครอบครัว ญาติ คนรู้จัก หรือเพื่อนคนรู้จักเป็นมะเร็ง ขอให้การรักษาทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีครับ ผลข้างเคียงของการรักษาเนี่ยให้มีน้อยที่สุด หรือไม่มีเลย สุดท้ายนี้ก็ส่งกำลังใจไปให้ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลงรายละเอียดเกี่ยวกับมะเร็งในประเทศไทยที่พบบ่อยของผู้หญิงครับว่ามีอะไรบ้าง อาการจะเป็นยังไง ต้องดูแลยังไง และมีวิธีอะไรที่จะป้องกันได้ไหม ภัยของมะเร็งในผู้หญิงเนี่ยจริงๆแล้วก็ยังเป็นโรคที่เสียชีวิตอันดับต้นของประเทศไทยอยู่ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมะเร็งที่เราทราบกันอยู่แล้วครับว่ามักจะไม่ค่อยมีอาการอะไรเลยครับ แต่ถ้ามีอาการผิดปกติไปแล้วเนี่ยและไปตรวจจะพบว่าเป็นระยะหลังๆแล้วครับ การรักษาเนี่ยมักจะทำได้ไม่ค่อยดี แต่ก็มีบางส่วนครับที่โชคดีไปตรวจเจอตั้งแต่ระยะแรกๆ ส่วนใหญ่จะเรียกได้ว่าบังเอิญไปเจอครับ เช่น ไปตรวจสุขภาพประจำปีแล้วไปเจอ หรือว่าไปตรวจด้วยปัญหาอื่น แล้วเจอมะเร็งพอดี เดี๋ยวขอพูดถึงมะเร็งอันดับหนึ่งครับที่ยังเป็นของในประเทศไทยและของทั่วโลกก็คือว่ามะเร็งเต้านมครับใน หนึ่งแสนคนเนี่ยจะมีคนป่วยเป็นมะเร็งเต้านมประมาณ สามสิบห้า คน จริงๆแล้วมะเร็งเต้านมเนี่ยก็สามารถเจอได้ในผู้ชายครับแต่ถ้าเทียบสัดส่วนแล้วเนี่ยผู้หญิงมักจะเจอ เก้าสิ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ผู้ชายเนี่ยจะเจอแค่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยประสบการณ์ส่วนตัวผมเนี่ยผมก็เคยเจอคนที่เป็นมะเร็งเต้านมของผู้ชายนะครับแต่เจอไม่เยอะครับอายุที่พบมะเร็งเต้านมมากที่สุดจะเป็นช่วงประมาณอายุ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีและเราพบว่าคนไหนที่มีการสัมผัสของฮอร์โมนเอสโตรเจนครับคือฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยมากกว่าคนปกติก็จะมีโอกาสเป็นมะเร็งเต้านมเพิ่มขึ้นเช่นมีประจำเดือนน้อยกว่าอายุ สิบสอง ปีครับหมดประจำเดือนช้ามากกว่า ห้าสิบห้า ปีหรือไม่เคยมีลูกเลยจะสังเกตว่าคนกลุ่มนี้ครับจะมีช่วงเวลาที่มีประจำเดือนหลายปีอันนี้ก็เป็นภาวะเสี่ยงการเกิดมะเร็งเต้านมได้เช่นกันครับนอกจากนี้ยังพบว่าคนที่กินยาคุมกำเนิดนานๆฉีดยาคุมกำเนิดหรือว่าผู้หญิงที่หมดประจำเดือนไปแล้วเนี่ยไปกินยาฮอร์โมนทดแทนอันนี้ก็เสี่ยงเช่นกันเช่นบางคนเข้าสู่ภาวะวัยทองแล้วครับก็คือประจำเดือนหมดไปแล้วเนี่ยสิบสองเดือนแต่พอภาวะที่ฮอร์โมนต่ำแล้วเนี่ยอาจจะมีภาวะซึมเศร้าครับพวกนี้ก็ต้องได้รับฮอร์โมนทดแทนแต่ว่าถ้าได้รับที่ปริมาณที่ไม่เหมาะสมหรือว่าไปซื้อกินเองเนี่ยอันนี้ก็เสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งเต้านมได้ครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครหมดประจำเดือนไปแล้วเนี่ยต้องการจะกินยาฮอร์โมนทดแทนนะครับหรือว่ามีความผิดปกติอันนี้ต้องปรึกษาแพทย์ครับและข้อต่อมาเป็นข้อที่สำคัญมากๆให้ขีดเส้นไว้เลยนะครับว่าถ้ามีครอบครัวสายตรงเช่นแม่พี่น้องป่วยเป็นมะเร็งเต้านมคนในครอบครัวเนี่ยก็มีโอกาสเป็นมะเร็งมากขึ้นครับเพราะลักษณะพวกนี้มีการถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้และก็พบว่าถ้าในครอบครัวมีใครป่วยเป็นมะเร็งรังไข่อันนี้ก็ต้องตรวจละเอียดครับเพราะว่าจะมีการถ่ายทอดลักษณะการกลายพันธุ์ของยีนเนี่ยที่อาจทำให้เกิดมะเร็งเต้านมและก็มะเร็งรังไข่ที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ครับต่อมาเป็นอาการครับบางคนจะคิดว่าเป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยต้องกดเจ็บถึงไปหาหมอซึ่งส่วนใหญ่เราพบว่าถ้าเป็นระยะแรกๆครับของมะเร็งเต้านมเนี่ยจะไม่มีอาการเจ็บเลยจะเป็นแค่คลำได้เป็นก้อนไตๆเฉยๆครับก้อนเนี่ยค่อนข้างอยู่กับที่ก้อนพวกนี้ก็มักจะโตเร็วแต่ถ้าต่อมาเนี่ยไม่ทำการรักษาเนี่ยก็จะมีลักษณะที่เปลี่ยนแปลงไปเช่นก้อนแข็งมากขึ้นสีผิวตรงบริเวณเต้านมเปลี่ยนไปบางคนก็จะมีกรดเนี่ยแล้วก็มีพวกน้ำเหลืองเนี่ยไหลออกมาจากบริเวณหัวนมเลยอันนี้เป็นอาการที่ไม่ดีแล้วครับจากประสบการณ์ส่วนตัวผมก็เคยเจอเคสเหมือนกันว่ามีลูกหลานเนี่ยครับดูแลคนสูงอายุอายุสัก เจ็ดสิบ แปดสิบ แต่วันดีคืนดีเนี่ยคุณแม่เนี่ยบอกว่าเจ็บหน้าอกพอไปเปิดดูแล้วนะครับไม่เคยดูมาก่อนเลยก็พบว่าเป็นมะเร็งเต้านมที่ก้อนค่อนข้างใหญ่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครเนี่ยในบ้านมีผู้สูงอายุครับก็แนะนำว่าให้เปิดดูบริเวณเต้านมของท่านบ้างนะครับอย่างน้อยก็เดือนละครั้งก็ยังดีแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยการฝึกคลำเต้านมเนี่ยอันนี้ก็จะได้ประโยชน์มากๆเลยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์วิธีการคลำเต้านมไว้ให้ด้วยครับเพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นการเตือนว่าถ้าอายุเกิน สี่สิบ ปีขึ้นไปควรตรวจแมมโมแกรมและก็ทำการอัลตราซาวด์เต้านมทุกปีแต่ถ้ามีกลุ่มเสี่ยงของมะเร็งเต้านมสูงขึ้นเช่นที่ผมบอกไปมีประวัติครอบครัวสายตรงเนี่ยเป็นมะเร็งเต้านมหรือรังไข่อันนี้ก็แนะนำว่าอาจจะต้องตรวจทำแมมโมแกรมหรือว่าทำอัลตราซาวด์เต้านมเนี่ยตั้งแต่อายุ สามสิบห้า ปีส่วนคนที่เสริมหน้าอกมาก็สามารถตรวจแมมโมแกรมกับอัลตราซาวด์ได้เช่นกันครับแต่ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนเพราะว่าจะใช้วิธีที่แตกต่างกันนิดหน่อยข้อที่สำคัญคือ แนะนำให้มีการตรวจเต้านมก็คือคลำด้วยตัวเองเนี่ยแหละครับอย่างน้อยเนี่ยเดือนละครั้งโดยวิธีการตรวจเนี่ยเราก็จะแนะนำว่าให้หายคัดตึงเต้านมก่อนคือหมดประจำเดือนสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยแล้วก็ตรวจเราก็จะรู้ว่ามีความผิดปกติที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมอะไรหรือเปล่าหากมีความผิดปกติแล้วเนี่ยก็จะได้ไปพบแพทย์ก่อนมะเร็งอันดับสองของผู้หญิงที่พบได้ในประเทศไทยคือมะเร็งปากมดลูกครับจริงๆแล้วบางคนจะเข้าใจผิดคิดว่ามะเร็งปากมดลูกกับมะเร็งมดลูกเนี่ยเหมือนกันจริงๆแล้วไม่ใช่ครับปากมดลูกก็คือเป็นส่วนหนึ่งของมดลูกที่ยื่นออกมาโดยพบว่าใน หนึ่งแสน คนเนี่ยจะมีคนป่วยเป็นมะเร็งปากมดลูกเนี่ยประมาณ สิบสาม คนอายุที่เกิดมะเร็งปากมดลูกเนี่ยเราพบว่าอยู่ในช่วงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีซึ่งอยู่ในช่วงนี้เพราะว่ามีการติดเชื้อไวรัสตัวหนึ่งครับที่เราเรียกว่า เอช พี วี ซึ่งไวรัสตัวนี้จะมีสายพันธุ์ที่ก่อมะเร็งได้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเกิดจากการติดกันระหว่างมีเพศสัมพันธ์แล้วก็มีการเก็บข้อมูลทำไมต้องเป็นคนอายุ สามสิบถึงสี่สิบ ปีเพราะว่าหลังจากได้รับเชื้อ เอช พี วี ไปแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของเซลล์เยื่อบุที่บริเวณปากมดลูกทำให้เซลล์พวกนี้ผิดปกติแล้วกลายเป็นมะเร็งซึ่งจะใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ ปีซึ่งมะเร็งปากมดลูกก็เช่นกันครับหากมีอาการผิดปกติไปเช่นปวดท้องน้อยมีตกขาวเยอะๆมีเลือดออกกระปิดกระปอยที่ไม่ใช่ประจำเดือนอันนี้ก็เป็นระยะที่ไม่ดีแล้วส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้ามาตรวจเจอตั้งแต่ระยะแรกๆเนี่ยผลการรักษาได้ดีมากซึ่งเราก็จะแนะนำว่าหากมีแฟนแล้วเนี่ยมีลูกแล้วนะครับก็ต้องทำการตรวจที่เรียกว่าแป๊บสเมียร์ก็จะเป็นการเอาเซลล์เนี่ยผ่านกล้องจุลทรรศน์ว่ามีความผิดปกติของเซลล์มะเร็งหรือเปล่าแล้วก็สิ่งที่จะแนะนำก็คือว่ามีการฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกจะมีคนถามว่าเอ้าอย่างนี้ใส่ถุงยางอนามัยป้องกันแล้วเนี่ยจะเกิดติดเชื้อไวรัส เอช พี วี ได้หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องบอกเลยครับว่าป้องกันไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นการฉีดวัคซีนเนี่ยจะเป็นส่วนเสริมทำให้การป้องกันได้ดีขึ้นครับแล้วก็ปัจจุบันจะมีวัคซีน เอช พี วี นะครับหลายแบบมีทั้งสองสายพันธุ์สี่สายพันธุ์เก้าสายพันธุ์ยิ่งสายพันธุ์สูงเนี่ยก็จะป้องกันมะเร็งได้หลากหลายเลยครับมะเร็งปากมดลูกมะเร็งช่องปากมะเร็งทวารหนักมะเร็งอวัยวะเพศผู้ชายป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่เรียกว่าโรคหูดหงอนไก่ได้อีกด้วยโดยพบว่าถ้าเป็นวัคซีนที่มีเก้าสายพันธุ์จะป้องกันเชื้อ เอช พี วี ได้ถึง เก้าสิบสี่ถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่สำคัญครับสามารถฉีดได้ทั้งเพศชายและเพศหญิงอายุที่ฉีดก็คือตั้งแต่เก้าขวบถึงสี่สิบห้าปีส่วนข้อดีของการฉีดก็คือว่าไม่ต้องตรวจภูมิเลยสามารถฉีดได้ทันทีสำหรับคนที่อายุมากกว่าเก้าขวบเนี่ยจะฉีดสองเข็มส่วนคนอายุมากกว่าสิบห้าปีเนี่ยจะฉีดทั้งหมดสามเข็มจะได้ผลดีที่สุดคือถ้ายังไม่มีการมีเพศสัมพันธ์เลยครับอันนี้จะได้ผลดีที่สุดแต่ถ้ามีเพศสัมพันธ์แล้วเนี่ยก็ฉีดได้ครับฉีดวัคซีนป้องกัน เอช พี วี เนี่ยเคยเป็นสายพันธุ์หนึ่งแล้วเนี่ยฉีดไปจะรักษาหรือเปล่าต้องบอกว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยจะไม่ทำการรักษาสายพันธุ์ที่เป็นอยู่แล้วครับแต่จะช่วยลดโอกาสที่การติดเชื้อสายพันธุ์ตัวที่ยังไม่เป็นโดยเฉพาะสายพันธุ์ที่มีปัญหาเนี่ยที่รุนแรงมากก็คือว่าสายพันธุ์ที่สิบหกและก็สิบแปดซึ่งสองสายพันธุ์นี้เป็นสาเหตุหลักของการเกิดมะเร็งปากมดลูกมะเร็งอันดับหนึ่งคือเต้านมอันดับสองคือมะเร็งปากมดลูกมะเร็งอันดับสามในประเทศไทยที่พบได้คือมะเร็งรังไข่พบได้ประมาณ หก ถึงเจ็ด คนต่อคน หนึ่งแสน คน แต่ก็มีสำนักข่าวนะครับหรือว่าข้อสันนิษฐานเนี่ยหลายข้อเลยคิดว่าเจ้าหญิงเคทเนี่ยน่าสงสัยว่าจะเป็นมะเร็งรังไข่มากที่สุดครับมะเร็งรังไข่เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยพบได้ทุกช่วงอายุ แต่ละช่วงอายุเนี่ยก็จะมีชนิดและลักษณะของมะเร็งที่แตกต่างกัน อายุที่พบบ่อยที่สุดของมะเร็งรังไข่คือในช่วงอายุประมาณ สี่สิบถึงหกสิบห้า ปี การเกิดมะเร็งรังไข่ก็เช่นกันครับในผู้หญิงที่เป็นวัยทองเนี่ยได้รับการรักษาโดยการใช้ฮอร์โมนเนี่ยอันนี้ก็มีความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งรังไข่เพิ่มขึ้นครับเทียบกับผู้หญิงที่ไม่เคยใช้ฮอร์โมนเลย แล้วก็ที่สำคัญครับพบว่าถ้ามีประวัติคนในครอบครัวเนี่ยป่วยเป็นมะเร็งรังไข่มะเร็งเต้านมก็มีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งเพิ่มขึ้นครับโดยพบว่ามะเร็งรังไข่เนี่ยประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเกิดจากการที่มีลักษณะถ่ายทอดทางพันธุกรรมครับที่เราเรียกว่าการกลายพันธุ์ของยีนโดยเฉพาะยีนที่เกี่ยวข้องเนี่ยบางคนน่าจะเคยได้ยินนะครับที่เรียกว่า บี อาร์ ซี เอ หนึ่ง แล้วก็ บี อาร์ ซี เอ สอง โดยปกติคนทั่วไปครับจะมีโอกาสเกิดมะเร็งรังไข่ประมาณ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองแต่หากมีการกลายพันธุ์ของยีน บี อาร์ ซี เอ หนึ่ง เนี่ยความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งรังไข่ครับจะเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนเลยคือเพิ่มสูงจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับไปเป็น สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และหากมีการกลายพันธุ์ของยีน บี อาร์ ซี เอ สอง เนี่ยก็จะมีความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งรังไข่ประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีการกลายพันธุ์ของยีนอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการเกิดมะเร็งรังไข่ได้อีกด้วยครับโดยปกติหากเราพบว่ามีคนในครอบครัวเนี่ยป่วยเป็นมะเร็งเต้านมหรือว่าเป็นมะเร็งรังไข่เราก็จะทำการส่งยีนตรวจชนิดนี้แต่โดยปกติคุณหมอที่ทำการรักษาเนี่ยก็จะทำการแนะนำเองมะเร็งรังไข่ก็เช่นกันมักจะไม่มีอาการอะไรผิดปกติในระยะแรกแต่ถ้าเริ่มมีอาการแน่นท้องท้องโตขึ้นน้ำหนักตัวลดผิดปกติกินอาหารไม่ได้อันนี้เป็นอาการที่ระยะที่ไม่ดีแล้วซึ่งโดยปกติเราก็จะแนะนำว่ามีการตรวจสุขภาพประจำปีโดยมีการตรวจอัลตราซาวด์ช่องท้องดูรังไข่ร่วมด้วยเพื่อเป็นการคัดกรองความผิดปกติของรังไข่ครับต่อมาคือมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกพบได้ประมาณสามคนต่อประชากร หนึ่งแสน คนมะเร็งชนิดนี้จะพบได้บ่อยที่สุดในผู้หญิงที่หมดประจำเดือนไปแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้หญิงที่อายุเนี่ยเกินห้าสิบปีขึ้นไปซึ่งสาเหตุเกิดจากการที่มีความไม่สมดุลกันครับของฮอร์โมนเพศหญิงที่เรียกว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนก็คือการได้รับฮอร์โมนทดแทนหลังวัยหมดประจำเดือนนี่แหละครับจะเห็นได้ว่าปัจจัยอันนี้ครับเป็นความเสี่ยงหลายข้อเลยไม่ว่าจะเป็นมะเร็งเต้านมมะเร็งรังไข่หรือว่ามะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกห้ามซื้อยาฮอร์โมนทดแทนมากินเองครับอันนี้มีความเสี่ยงมากๆเลยข้อที่สองครับยาสมุนไพรบางชนิดเนี่ยก็จะมีฮอร์โมนเอสโตรเจนที่สูงครับเช่นกวาวเครือแล้วก็ว่านชักมดลูกครับหลายชนิดที่เราไปพบเนี่ยพบว่ามีปริมาณเอสโตรเจนที่สูงพวกนี้ทำให้ความสมดุลของฮอร์โมนเอสโตรเจนเปลี่ยนแปลงไปข้อที่สามน้ำหนักตัวที่เกินเกณฑ์คนที่มีปริมาณไขมันเยอะๆครับจะเป็นแหล่งที่สะสมของเอสโตรเจนอันนี้ก็เกิดความไม่สมดุลกันครับเป็นสาเหตุได้เช่นกันเพราะฉะนั้นแล้วคนที่ยิ่งมีน้ำหนักตัวมากขึ้นครับก็มีโอกาสเป็นมะเร็งโดยไม่จำเป็นต้องหมดประจำเดือนถึงจะเป็นมะเร็งชนิดนี้เดี๋ยวนี้แล้วก็พบว่าคนที่อายุน้อยๆเนี่ยก็เริ่มที่จะเป็นมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกเพิ่มขึ้นครับเนื่องจากการที่มีน้ำหนักตัวเนี่ยเกินเกณฑ์และมีปริมาณไขมันที่เยอะคนที่มีภาวะ พี ซี โอ เอส คือมีภาวะถุงน้ำรังไข่ในหลายใบซึ่งจะทำให้มีการแปรปรวนของฮอร์โมนครับหากใครมีอาการผิดปกติครับเช่นประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอเลย มีผิวมันมากมีสิวเยอะๆมีขนดกอันนี้ต้องรีบไปทำการรักษา แล้วก็ข้อต่อมาคนที่มีประวัติเป็นโรคเยื่อบุโพรงมดลูกหนาตัวผิดปกติ อันนี้หากไม่ทำการรักษาแบบจริงจังนะครับ ก็มีโอกาสที่จะกลายเป็นมะเร็งได้เช่นกัน นอกจากนี้ปัจจัยเสี่ยงอื่นเนี่ยบางคนจะคิดไม่ถึงครับ คนที่มีเบาหวานความดันโลหิตสูงเนี่ยก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกเพิ่มขึ้นได้อีกด้วย ส่วนใหญ่แล้วเหมือนเดิมเลย ไม่มีอาการอะไร แต่ให้สังเกตอาการไว้นิดนึงนะครับ เป็นข้อเตือน หากคนไหนเนี่ยใกล้วัยทองแล้ว ประจำเดือนเริ่มห่างแล้วเช่น สาม เดือนมาทีสี่เดือนมาครั้งนะครับ แต่ว่าอุ้ยช่วงนี้มาเยอะเลย มาทีเจ็ดวันสิบวันเลย อันนี้ต้องรีบพบแพทย์เลยครับ อาจจะเป็นสัญญาณที่แสดงความไม่ปกติของเยื่อบุโพรงมดลูก หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือว่าหมดประจำเดือนไปแล้วที่เรียกว่าวัยทอง คือเป็นภาวะที่หมดประจำเดือนไปแล้วเนี่ยหนึ่งปี แต่วันดีคืนดีเนี่ยมีเลือดออก เลือดออกไม่เยอะนะแค่หนึ่งหยดสองหยด อันนี้ถือว่าไม่ปกติแล้วครับ ต้องทำการมาพบแพทย์ครับ คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมักจะมีความผิดปกติของเยื่อบุโพรงมดลูก แต่เราพบว่าในบางคนเนี่ยประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีโอกาสที่ความผิดปกติตรงนี้ครับจะกลายเป็นมะเร็งจริงๆ เพราะฉะนั้นแล้วคนที่หมดประจำเดือนไปแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งชะล่าใจครับ ซึ่งประสบการณ์ส่วนตัวผมก็เคยเจอเคสครับที่เลือดออกเนี่ยอายุมากแล้วเนี่ยแต่คิดว่าไม่เป็นอะไรทิ้งไว้ท้ายแล้วเนี่ยเป็นมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกจริงๆ เพราะฉะนั้นแล้วถ้ามีการผิดปกติไปหมดประจำเดือนมาแล้วมีเลือดออกอันนี้ต้องไปพบแพทย์ครับ เดี๋ยวผมขอสรุปการทำคลิปนี้ให้ครับให้ตรวจตามความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งแบ่งออกเป็นมะเร็งเต้านมครับหากอายุมากกว่า สี่สิบ ปีขึ้นไปควรตรวจแมมโมแกรมและก็อัลตราซาวด์เต้านม หรือต้องตรวจเร็วขึ้นที่อายุ สามสิบห้า ปี หากมีครอบครัวสายตรงป่วยเป็นมะเร็งเต้านมครับเช่นแม่พี่น้อง ข้อที่สอง มะเร็งปากมดลูก แนะนำให้มีการตรวจมะเร็งปากมดลูกตั้งแต่มีเพศสัมพันธ์แล้ว แต่หากใครในอายุถึง สามสิบ ปีแล้วเนี่ยยังมีเพศสัมพันธ์ก็ต้องทำการตรวจคัดกรองเช่นกัน และก็หากอายุมากกว่า หกสิบห้า ปี สามารถหยุดตรวจคัดกรองได้หากผลตรวจก่อนหน้านี้เนี่ยปกติมาตลอดเลย ส่วนผู้ที่ผ่าตัดมดลูกไปแล้วครับหรือว่าปากมดลูกไปแล้วเนี่ยประวัติที่ผ่านมาเนี่ยตรวจไม่พบความผิดปกติของพวกเซลล์มะเร็งหรือว่าความผิดปกติก็ไม่จำเป็นต้องทำการตรวจคัดกรองแล้ว นอกจากนี้การฉีดวัคซีน เอช พี วี ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ ข้อที่สามครับคนที่ประจำเดือนใกล้หมดแล้วเนี่ยหรือว่าหมดไปแล้วนะหากมีความผิดปกติเช่นมีเลือดออกทั้งที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลย อันนี้แนะนำว่าไปพบแพทย์ครับเพื่อป้องกันที่จะเกิดโรคมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูก ข้อที่สี่ อันนี้ก็เป็นข้อเพิ่มเติมขึ้นมาครับถ้าทำได้ก็จะดีมากๆ หากมีการตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยแนะนำว่ามีการตรวจอัลตราซาวด์ช่องท้องด้วย ก็จะเป็นการตรวจคัดกรองครับพวกมะเร็งรังไข่ได้อีกด้วย ข้อที่ห้า คนที่หมดประจำเดือนไปแล้วเนี่ยจะไปกินฮอร์โมนทดแทนเนี่ยอันนี้ก็ต้องระวังให้มากๆ แนะนำว่าให้มีการตรวจนะครับแล้วก็กินยาปริมาณโดสเนี่ยที่แพทย์แนะนำเท่านั้นครับห้ามซื้อยากินเอง เพราะว่าฮอร์โมนพวกนี้อาจเป็นปัจจัยเสี่ยงทำให้เกิดมะเร็งหลายอย่างที่ผมบอกไปเลยไม่ว่าจะเป็นมะเร็งเต้านม มะเร็งรังไข่ มะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูก สมุนไพรก็ต้องระวังให้มากๆเช่นกัน โดยเฉพาะที่ผมบอกไปเนี่ยสมุนไพรที่มีส่วนผสมของกวาวเครือ หรือว่าว่านชันมดลูก และข้อสุดท้ายครับข้อที่หก การออกกำลังกาย การควบคุมอาหาร การลดน้ำหนักก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นกัน เราจะพบว่าคนที่น้ำหนักตัวเกินเกณฑ์เนี่ยจะมีปริมาณฮอร์โมนที่ไม่สมดุลครับก็มีโอกาสที่จะเกิดมะเร็ง เต้านม แล้วก็มะเร็งพวกเยื่อบุโพรงมดลูกได้เช่นกัน ข้อสรุปก็คือว่ามะเร็งที่ทุกคนทราบอยู่แล้วเนี่ยมักจะไม่มีอาการอะไรผิดปกติไปเลย เพราะฉะนั้นแล้วการตรวจสุขภาพประจำปี อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ หากมีความผิดปกติอะไรไปเนี่ยแม้แต่นิดหน่อยเนี่ยอย่าเพิ่งชะล่าใจครับ ให้รีบไปพบแพทย์เพื่อทำการตรวจแบบละเอียดก่อน สุดท้ายคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ท่านหมีที่นอนตั้งแต่ต้นคลิปยันจบคลิปเลยครับ โดยการกดไลค์ กดติดตามนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง หากมีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้มาชมก่อนใครเลย วันนี้ก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ มาพอดีเลย พี่ชิโชว์กล้องหน่อยสิ ไม่ค่อยโชว์เลย พี่หมีนอนหลับไปแล้วอ่ะ พี่มิ พี่ชิโชว์แทนได้ไหม พี่ชิ อืม